สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบครูกั๊บนะครับในวันอังคารที่3นะครับ วันนี้นะครับยังอยู่ในเรื่องของเมื่อวานนี้อยู่นะครับคือการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมเมื่อวานนี้เราได้ลองเรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมลูก เมื่อวานนี้เราได้ลองเรียนรู้ไปแล้วว่าอะไรการเขียน เศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมเราก็แค่แปลงให้อะไรครับอย่างแรกคือตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างอะไรก่อนอย่างต่ำหลังจากนั้นก็แปลงให้ส่วนเป็น10เป็น100หรือเป็นพันเพราะว่าถ้าส่วนเป็น10มันคือทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งถ้าส่วนเป็น100คือทศนิยม2ตำแหน่งถ้าส่วนเป็น 1,000 คือทศนิยม3ตำแหน่ง ถูกไหมครับ นะ วันนี้เรา คิดวันนี้จะสั้นเลยล่ะสั้นเลยนะครับวันนี้สั้นเลยเพราะอะไรวันนี้นะครับจริงๆเราต้องไปอีกเนื้อหาหนึ่งแต่ครูกั๊บเนี่ยขยับ เนื้อหาเมื่อวานเนี้ยเอามาสอนวันนี้ก็คือแปลงจากทศนิยมให้เป็น อะไรครับ เราจะแปลงจากทศนิยมให้เป็นอะไรให้ได้ ให้เป็นเศษส่วนให้ได้มาดูครับ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้เหมือนเมื่อวานนะครับคือเราต้องการ จะเมื่อวานนี้ยังไม่ครบก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของเมื่อวานเนี้ยมาเรียนวันนี้วันนี้เรามีจุดประสงค์คือเราจะแปลงจากทศนิยมกลับมาเป็นเศษส่วนให้ได้นะครับนักเรียนต้องสามารถที่จะเขียน เศษส่วนนะครับจากรูปของทศนิยมได้โอเคเรามาดูกัน ในเนื้อหา ในตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวนะปึ๊บโอเค 0.6 เราต้องการจะเขียน ให้ อยู่ ใน รูป เศษส่วน นะครับมาดูครับ การเขียนรูปของรูปเศษส่วน 0.6 ครูกราฟถามว่ามันคือทศนิยมกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่งครับลูก 0.6 ครู 0.6 มันคือทศนิยม 1 ตำแหน่ง ถ้า 1 ตำแหน่งคือส่วน 10 ถูกไหมครับ ทศนิยม 1 ตำแหน่งคือส่วน 10 2 ตำแหน่งคือส่วน 100 และ 3 ตำแหน่งคือส่วน 1,000 มันง่ายครับ การแปลงจากทศนิยมเป็นเศษส่วนมันง่ายครับ มาดูครับ 0.6 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือเศษ6ส่วน10 เอาตัวเลขหลังทศนิยมมาเขียนเป็นเศษ แล้วดูครับ กี่ตำแหน่งเขียนเท่านั้น 1 ตำแหน่งเขียนส่วน 10 2 ตำแหน่งเขียนส่วน 100 ดูต่อครับ 1.5 มาช่วยกันดูครับทศนิยมกี่ตำแหน่งครับลูก กี่ตำแหน่งตอบพร้อมกันครับ ตอบให้ล่างบ้าน ตอบให้คนข้างบ้านได้ยิน 1.5 ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งครับครู ใส่ส่วน 10 ครูและตัวเศษใส่อะไร ใส่ตัวนั้นแหละ มีตัวไหนใส่ตัวนั้น นะครับ มีตัวไหนใส่ตัวนั้นนะครับ มีตัวไหนใส่ตัวนั้น หลังจากนั้น นะครับ หลังจากนั้นเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไอ้ที่มันจะตัดทอนเป็นส่วนต่ำช่างมัน เอาแค่นี้ก่อน เอาให้เราสามารถเขียนให้ได้ก่อนนะครับ 0.03 ครูกราฟถามว่าทศนิยมกี่ตำแหน่ง ครูครับ 0 หลังจุดมี 2 ตัวทศนิยม 2 ตำแหน่งครับ 2 ตำแหน่งใส่ส่วน 100 หลังจากนั้นเขียนตัวข้างบน ครูหลังจุดทศนิยมทั้งหมดมันคือจริงๆมันคือ 0 0 3อะครู ครูครับถามว่า 0 หน้า 3 มันมีค่าไหมลูก มันไม่มีค่า เมื่อคุณไม่มีค่าคุณใส่แค่ตัวที่มีค่าเข้าไป จบแล้ว โอเคนะ มาดูต่อ 0.68 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ส่วน 100 ครับครู 2 ตำแหน่ง หนูท่องจนได้แล้ว มันคือ 068 ครับครูตัวเศษ ครูกราฟบอกแล้วว่าถ้าอะไร ถ้า เดี๋ยวนะ ถ้า ตัว 0 หน้าตัวเลขมันมีค่าไหมล่ะ มันไม่มีค่า มันไม่มีค่าก็ทำไม ไม่มีค่าก็ไม่ใช้ แค่นั้น ถูกเปล่า วันนี้โคตรง่ายเลย 1.463 ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งครับครู 3 ตำแหน่งก็ 1,000 3 ตำแหน่งดูง่ายๆนะ เทคนิค 3 ตำแหน่ง 0 3 ตัว 2 ตำแหน่ง 0 2 ตัว 2 ตำแหน่ง 0 2 ตัว 1 ตำแหน่ง 0 1 ตัว 1 ตำแหน่ง 0 1 ตัว หลังจากนั้น ตัวเศษเขียนเลย จบ วันนี้โคตรของโคตรจะง่าย แล้วคลิปก็สั้นด้วย เดี๋ยวจะให้งานในคาบเรียนเลย นะครับ เดี๋ยวจะให้งานในคาบเรียนเลย โอเคนะ เดี๋ยวจะให้งานในคาบเรียนเลย เอาอีกสัก 3 4 5 ตัวอย่าง เผื่อเกิดความผิดพลาด เอาอีกสัก 2-3 ตัวอย่าง เดี๋ยวเกิดความผิดพลาด 0.032 ต่อพร้อมกันทศนิยมกี่ตำแหน่ง 0.032 ทศนิยม 3 ตำแหน่งครับครู แสดงว่าเขียนตัว 0 3 ตัว หลังจากนั้นเขียน ตัวเศษขึ้นมา ตัวเลขหน้าเศษที่เป็นเลข 0 ไม่มีค่าครับครู จบครับตอบเศษ 32 ส่วน 1,000 เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน นะครับ เอาแค่นี้ก่อน ทำให้ได้แค่นี้ก่อน 1.08 ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับลูก 2 ตำแหน่งครับครู ใช่ครับ 0 2 ตัว เทคนิคมองง่ายๆ 3 ตำแหน่งมี 0 3 ตัว 2 ตำแหน่งมี 0 2 ตัว ด้านบน 108 ครับครู มีตัวเลขมีค่าหมดเลย จบครับ ครูครับ 0.5 ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับลูก 1 ตำแหน่งครับครู มี 0 1 ตัว ส่วน 10 ไงครับ ตัวเลขด้านหน้าคือ 0 5 แต่ 0 หน้า 5 ไม่มีค่า เขียน 5 อย่างเดียว เศษ 5 ส่วน 10 0.124 ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ทศนิยม 3 ตำแหน่งครับครู ส่วน 3 ตำแหน่งก็เขียน0เป็น 3 ตัว ส่วน 1,000 ตัวเลขต้องเป็น 0 1 2 4 ครับครู แต่ 0 ด้านหน้า 1 เมื่อเขียนเรียงกันโดยไม่มีจุดทศนิยมมันมีค่าไหม มันไม่มีค่าครับครู เมื่อมันไม่มีค่าก็ทำไม ก็ลบมันทิ้งซะ จบครับ เศษ 124 ส่วน 1,000 นะครับ วันนี้นะครับคลิปวิดีโอสั้นจุ๊จูแต่จะมีงานให้ทำเลย ซึ่งงานของเราในคาบเรียนนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ทั้งหมด 12 ข้อ ให้ส่งเลยภายในคาบเรียน เพราะว่ามันง่ายนะครับ ไม่มีการบ้าน ให้ส่งภายในคาบเรียนเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้คลิปสั้นพอแค่นี้ก่อน แล้วก็ทำงานได้เลยทันที ส่งมาในคาบเรียนเลยนะครับ ใน Facebook ส่วนตัว ใน LINE ส่วนตัวได้หมดนะครับ ใน LINE ส่วนตัวพยายามสร้างอัลบั้มเก็บไว้ให้ครูด้วยนะครับ เป็นหลักฐานนะครับ เพราะชิ้นงานทุกชิ้นที่นักเรียนส่งมาครูกราฟจะติ๊กเพื่อให้คะแนนด้วย โอเคนะครับ วันนี้พอแค่นี้ สวัสดีครับ